A B C D E F G H I J K L M O P Q R S T U V W X T U V
W
J
W X Y อะไร
N C
ใครกัดน้อง เอ้ยใครหยิกน้อง เหมือนเขี้ยวน้องเหรอ
อืม
<laughs> น้องอ้วนเหรอ ก็เลยเหมือนเขี้ยวใช่ไหม
อืม
เอากอดกอดน้องหน่อยเร็ว กอดน้อง
ก็กอดไปแล้ว
กอดอีกทีนึง ขอโทษน้องหน่อยสิ ถ้าอยู่ดีไปอุ้มหยิกก้าตรงนี้ก้าจะเจ็บไหม อ่ะแย่งกันอีกแล้วแย่งกันอีกแล้ว
แย่งกันแย่งอีกแล้ว
ถ้าป้าอุ้มหยิกก้าตรงนี้ก้าจะเจ็บไหม เออแล้วก้าหยิกน้องก้าคิดว่าน้องเจ็บไหม
เจ็บ
เออ เราต้องไม่ทำกันนะครับ โอเค ไหนเกี่ยวก้อยก่อนเกี่ยวก้อยกันเกี่ยวก้อยกันยังไง โหดิดอ้วนมากเลยอ่ะ โหดิด อยู่ในกล้องทำไมดิดโอ้โห